มาแล้วครับ ลูกค้าบอกว่าพัดลมมันหมุน ฝืดๆติดๆขัดๆแล้วก็ทำให้ มอเตอร์ร้อนเร็วนะครับแล้วก็ จะมีเทอร์โมฟิวส์ ขาดด้วยนะครับ อันนี้ยี่ห้อฮาตารินะครับราคาถูกๆเนี่ยจะเป็นบูชอย่างนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้ พัดลมบ้านทุกบ้านจะมีปัญหาบ่อยมากถ้าเปิดไว้ทั้งวันสึก แล้วก็เสียง่ายครับ เนี่ย เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบระบบลูกปืนเลยครับ เป็นลูกปืนมีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไปหาซื้อเอาในลาซาด้าในอะไรก็นั่นแหละ Shopee สั่งซื้อก็ได้หรือไปหาซื้อตาม ร้าน อะไร พัดลมมีขายเหมือนกันครับ ในเมือง เดี๋ยวจะมาดูการเปลี่ยนครับ รีวิวการเปลี่ยนโดย ช่างเอก คนรูปหล่อนะครับ นี่นะครับ <laughs> เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากมายครับนี่มีแค่นี้ เองงัดงัดแงะแงะออกมาอย่างเงี้ยเปลี่ยนง่ายมากครับพ่อบ้านแม่บ้านหรือต้องการจะเปลี่ยน แต่ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นบูชเหมือนเดิมนะฮะมันเปลี่ยนแล้วมันก็ เรื่องการใช้งาน เสียแล้วก็ถ้าบูชมันเสียนะครับทำให้เพลา พวกนี้นะครับเนี่ยเพลาอย่างเงี้ยมันสึกไปด้วย ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบลูกปืนอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นลูกปืนอย่างงี้มันจะทน แล้วก็ใช้ได้นานนะครับ พัดลมแพงๆ ในร้าน ในห้างอะไรต่างๆมันจะเป็นระบบลูกปืนนะครับ ให้ดูดีๆอาจจะช่างผู้ชำนาญการอาจ จะรู้ ว่ามันเป็นระบบลูกปืน มันก็จะทนหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นบูชเนี่ยเดิมมันเป็นบูชอย่างเงี้ยมันเสียแป๊บเดียวก็เสียเนี่ยการเปลี่ยนก็จะถอดออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับเนี่ยแงะออกปั๊บ ง่าย แงะออกง่ายง่ายดาย แล้วก็เช็ดเช็ดถูๆหน่อยทำความสะอาดนิดนึง ครับเนี่ยใสกิ้ง สะอาดเหมือนเดิม นะครับ ง่ายมากครับราคาถูกๆไปซื้อมาเลยไม่เกินร้อยไม่ถึง100 บาทนะครับแต่มันเปลี่ยนเอง ถอดออกมา ก็เนี่ยใส่เข้าใหม่เข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บแต่เป็นกลายเป็นลูกปืนไปซะแล้วนาน ข้อดีของลูกปืนเนี่ยมันก็จะ ลื่น พอมันลื่นแล้วมันก็ คือถ้าลูกปืนแตกก็เปลี่ยนแค่ลูกปืนนะครับ มันจะไม่พาเพลา ของพัดลมเนี่ยทุ่นของพัดลมเนี่ย มันเสียมันสึก ถ้าเสียก็เสียแค่ลูกปืนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะทนกว่ากันด้วยทนแล้วก็หมุนดี ลื่น ถ้าเป็นลูกปืนจะลื่น เนี่ยครับเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายมากครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ครับ เดี๋ยวมาดูตอนใช้งานได้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ดูกันนะครับ ปั๊บนี่ อ้าว หาเอ้ยจับ ติดปลั๊ก
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใหม่แล้วมันไปแล้วอ๋อเสียบ ปั๊บหน้า หมุนติ้วเลยครับ หมุนติ้ว เนี่ย ประกอบเสร็จก็ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ